ไฟเลี้ยว เออไฟเลี้ยวผมเออไอตัวลืมตัวลืมตัวนี้เลย ตัวเนี้ยไฟเลี้ยวผมใส่มาห้าหกพันนะตัวเนี้ยไฟเลี้ยวที่มันติดอยู่ตรงหน้าหน้ารถเนี่ย เออ ผมไม่สามารถเก็บไว้พร้อมกันสองคันได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวโดนด่านะ ต้องขายคันนึงก่อนเออปล่อยคันนึงก่อนแล้วค่อยซื้ออีกคันนึงนะครับ แต่ถ้ายังขายยังปล่อยไม่ได้ ก็ซื้ออีกคันนึงมาเก็บไว้ในบ้านเหมือนกัน ก็ซื้ออยู่ดีอ่ะ เออ ถึงขายได้ก่อน หรือว่ายังขายไม่ได้เนี่ย ก็ยังไงก็ซื้อโฉมใหม่อยู่ดี เพราะว่าผมจองไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องที่จะบอกนะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะ เป็นข่าวร้ายด้วยนะว่า คือผม จะขายเจ้า เอส พัน แล้วนะครับ เป็น เอส พัน ดับเบิล อาร์ นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ก็ยังทำช่องอยู่เหมือนเดิมนะครับ T T S พัน ดับเบิล อาร์ เนี่ย เดี๋ยวมาไล่ให้ดูคร่าวๆนะว่าของแต่งหรือว่าตัวรถเนี่ย ประมาณไหนมีอะไรบ้างคร่าวๆนะเออผมคงไม่ได้พูดทั้งหมดของตัวรถหรอกนะ เออ เอส พัน คันนี้เป็นโฉม สองพันยี่สิบ อย่างที่ผมเคยบอกไปนะ แล้วก็ เป็น fairing full นะครับ คาร์บอน pure นะ pure carbon นี่แหละ ทั้งคันเลยทำมาแสนกว่าบาท เป็นคาร์บอน อาร์ พี เอ็ม แล้วก็ตัวท่อเนี่ยนะตัวท่อ เป็นของแบรนด์ไทยนะ Burnout เป็นอันดับต้นๆเลย เป็นตรงวายไปนะครับ ไทเทยาวมา ยาวตั้งแต่ตรงวายนะครับ มายันปลายเลย นะ ปลายคาร์บอนด้วย แล้วก็ อันนี้อันนี้สำคัญนะของแต่งตรงนี้สำคัญมาก น็อตไทเทเนียมสองตัว เออสี่สี่ฝั่งละสองฝั่งละสองก็กลายเป็นสี่น็อตไทเทสองตัว เออก็สี่น็อตไทเทสี่ตัว เออมี spool ไวยก stand เรียบร้อยแล้ว มีการล้มตรงกลางนะครับ การล้มตรงกลางเวลาคุณขับอ่ะ คุณจะได้ไม่ล้มนะ แบบมันการคุณล้มไงรถเนี่ย ทีนี้ต่อมา เป็นตัวดักอากาศนะครับ ดักอากาศเข้าไปนะ ดักอากาศเข้าไปเอ่อเป่าตัวดิสเบรกนะ ไม่ให้ร้อน เออ แล้วก็ชิ้นต่อมานะเป็นตัวการ์ดแฮนด์การ์ดแฮนด์ก็คือเอ่อเอาไว้แขวนน้ำเป๊ปซี่ไงเวลาคุณไปซื้อน้ำแหละก็ ขึ้นดอยไงเออเราไม่ได้เอารถยนต์ไปมันก็จะใช้งานลำบากหน่อยแล้วก็ต้องมีการ์ดแฮนด์สองข้างเลยนะเป็น pure carbon เหมือนกันนะเป็น pure carbon เหมือนกัน เผาไม่ไหม้แต่ใครมาหักก็ก็หักอยู่อะถ้าใครมาหักอะนะแล้วก็มีอุดกระจกอุดไว้อุดไว้มันจะได้ดูดีขึ้นมาหน่อยถ้าไม่อุดมันก็จะเป็นรูๆไงเพราะว่าตรงนี้มันเป็นกระจกขึ้นมานะแต่อุดไว้เอากระจกออกละ ตัวนี้เป็นเอ่อชิล เอ็ม อาร์ เอ ครับประมาณ สี่พัน สี่พันห้าร้อย นะถ้าผมจำไม่ผิดน่ะ สี่พัน มั้งเออประมาณนั้นแล้วก็มีเอ่อส่วนของเกียร์โยงนะครับเกียร์โยงก็แต่งมาแล้วใส่มาเรียบร้อยแล้วเกียร์โยงแต่งนะครับ นี่มาดูฝั่งนี้ เออ เออนะเป็นเกียร์โยงของแต่งเรียบร้อย พักเท้ากับเบาะหลังก็มีให้ถ้าไม่มีให้นี่ต้องไปซื้อเองนะเบาะหลังกับพักเท้าเนี่ยไปซื้อเองสองหมื่นนะอันนี้มีให้เรียบร้อย แล้วก็ฝาถังน้ำมัน ฝาเปิดแบบปลดไว เออเอา แบบปลดไวนะครับ ปกติอ่ะมันจะเป็นเหมือนเหมือนอะไรนะมันต้องปกติมันต้องเสียบกุญแจแล้วก็ดึงหมุนใช่ไหมล่ะ แต่เนี้ยคือเราหมุนปุ๊บดึงออกได้เลยนะครับปลดไว นะแต่อย่าไปให้คนอื่นรู้นะว่าว่ามันมันถอดยังไงเดี๋ยวคนอื่นดูดน้ำมันนะ แล้วก็มีของส่วนที่จับโทรศัพท์อันนี้แพงมากถึงว่าแพงมากมันเป็นของอย่างดีไง ที่จับโทรศัพท์ปรับได้นะหมุนตรงนี้หมุนปลดล็อกเออหมุนปลดเกลียวแล้วก็จัดทรงตามที่เราจะเอาไว้ไว้แบบนี้ก็ได้นะ เออประมาณนี้แล้วก็หมุนหมุนเพื่อล็อก แค่นี้เอง นะครับแค่นี้เองมันก็อยู่แล้วซื้อมาพันหนึ่งเลยนะตัวเนี้ยแพงมาก ของแต่งมันก็ประมาณนี้ครับไม่ไม่ได้มีเยอะนะ เออสติกเกอร์สติกเกอร์อันนี้เป็นลายที่ทำมาเองสติกเกอร์อย่างดีเลยลายสติกเกอร์แถบแดง นะตัดกันสวยงามมากดำแดงผมชอบสีดำแดงนะครับ เออประมาณนี้ มีตรงไหนอีกวะมาเดี๋ยวผมให้ดูหน้าจอดีกว่าเปิดก่อน หน้าจอ น้ำมันจะหมด <laughs> น้ำมันจะหมดโอเค ไม่สองหมื่นหกพันห้าร้อยโหมดปรับได้ปกติเรนโรดไดนามิกนะครับเลสเออนะ รถของฉัน ความร้อนความร้อนปกติครับแปดสิบ ลมยางยังไม่ได้วิ่งมันไม่ได้บอกนะถ้าเกิดเราวิ่งอ่ะมันจะบอกว่าลมเราขาดเท่าไหร่เราก็ไปเติมไม่ครบนะเพราะว่ามันมีเลขบอกอยู่นะประมาณนี้ หน้าจอสวยมากเหมือนรถยนต์เลยปรับเหมือนรถยนต์มันมันนับนับรอบได้ด้วยนะแบบว่าพอเราเราวิ่งอ่ะเออเราก็นับว่าเราวิ่งไปกี่วิกี่นาทีเวลาเราขับไปไหนเราก็จับเวลาเล่นๆอะไรเงี้ยนะแล้วก็หยุด ไฟเลี้ยว เออไฟเลี้ยวผมเออไอตัวลืมตัวลืมตัวนี้เลยตัวเนี้ยไฟเลี้ยวผมใส่มาห้าหกพันนะตัวเนี้ยไฟเลี้ยวที่มันติดอยู่ตรงหน้าหน้ารถเนี่ย เออ คันนี้ผมเอ่อ ขายอยู่ที่ราคา เจ็ดแสน สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็หากใครสนใจหรือว่าต้องการคุยเกี่ยวกับรถคันนี้นะก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ ไลน์ด้านล่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมขึ้น ไลน์กับหน้าเฟซไว้ให้ก็ได้นะครับเอามาคุยกันเออแล้วก็เจอกันอีกคันนึงก็ โฉมสองพันยี่สิบสามเลยนะครับมีที่มันมีปีกข้างหน้าเอออันนั้นก็คือ อันนี้ปลาปลาทูใช่ไหมอันนั้นปลาดุกแล้วอันนั้นปลาดุกเลยนะที่มีปีกข้างหน้านะครับ เดี๋ยวเจอกัน โฉมหน้านะครับ แล้วมาดูกันว่าผมจะแต่งอะไรบ้าง ผมไม่สามารถเก็บไว้พร้อมกันสองคันได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวโดนด่านะต้องขายคันนึงก่อนเออปล่อยคันนึงก่อนแล้วค่อยซื้ออีกคันนึงนะครับ แต่ถ้ายังขายยังปล่อยไม่ได้ก็ซื้ออีกคันนึงมาเก็บไว้ในบ้านเหมือนกันก็ซื้ออยู่ดีอะ เออถึงขายได้ก่อนหรือว่ายังขายไม่ได้เนี่ยก็ยังไงก็ซื้อโฉมใหม่อยู่ดีเพราะว่าผมจองไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกัน